แฟนๆชื่นชม นางเอกซุปตาวิ่งฝ่าฝน จนเข้าเส้นชัยสำเร็จเป็นอีกหนึ่งนางเอกซุปตาขวัญใจของใครหลายหลายคนเลยค่ะสำหรับญาญ่า อุรัสยา เพราะนอกจากงานละครที่เธอมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ให้ได้ติดตามแล้วนั้น ยังมีงานอีเวนต์และงานโชว์ตัวเข้ามาไม่ขาด และไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไร ก็มักจะมีแฟนคลับคอยติดตาม และให้กำลังใจอยู่เสมอเลยค่ะ แถมปีนี้มีแฟนคลับยังลุ้นข่าวดี ว่าเมื่อไหร่หนุ่มณเดชน์นั้นจะทำเซอร์ไพรส์ขอยาย่าแต่งงาน ล่าสุดแฟนเพจแบรี่ย่าของป้าณเดชน์แอนยาย่าแฟนเพจได้โพสต์ภาพของญาญ่าที่เข้าร่วมงานวิ่งเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา โดยภาพนี้ญาญ่าวิ่งฝ่าฝน โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า สปิริตสูงมากน้องไปวิ่งที่พังงา ฝนตกหนักมากน้องก็ยังวิ่งฝ่าฝนจนตัวเปียกโชก เข้าเส้นชัยจนสำเร็จ น่ารักมาก สุดยอดจริงๆจ้า หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย